สวัสดีครับ อยู่กับช่องคำผุนร่วมมิตร CHANNEL นะครับมื้อนี้14 15 องศาครับพี่น้อง โอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิไหวครับพี่น้อง 15 องศานะครับผมมื้อนี้เราอยู่กันที่อำเภอเบญจลักษ์นะครับผม จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม 15 องศาพี่น้อง นี่นี่นี่พระเอกนะครับผมเพิ่นอยู่ได้จั่งใดพี่น้องโอ้ยด้วยความรักความแพงความอบอุ่นนะครับ
เสียงดี
ดีบ่ครับผม
ค่ะ
ม่วนบ่ครับเมื่อคืนนี่
ม่วนค่ะเสียง
ม่วนนะครับ
โอ้ยเจ้าก็บ่เอามาทายน้ำหอมข่อยละอยู่น้ำพระเอกก็บ่มา
นี่คุณแม่เสมียนนะครับ โอ้ย แล้วก็คุณแม่ๆนะครับ มาตามลูกชายนะครับ นี่นะครับผม
เพิ่นมาจากช่องผับป่า
อันนี้ฝากซองผ้าป่าบ่ครับผม
บ่อีแม่เราอันมาร่วมทำบุญนำวันงานยายวันที่ 26จังได๋ก็ขอขอบคุณเด้อแม่เด้ออนุโมทนาสาธุนำครับอยู่ดี
วันที่ 26กันบ่ครับผม นำไปบ่ครับนี่26นี่นำไปบ่ครับนี่แม่ๆนี่
26คนเพื่อนยาย
นี่นะครับผม โอ้ย
ศรีสะเกษกันเอง
นี่หนาวปานใดก็อบอุ่นแม่นบ่ครับพี่น้อง
แม่นครับ
มื้อนี้ไอ้ระเบียบอยู่บ้านเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านเด้
ครับ
ประมาณ5 กิโล
อืม
เขาเอาบัตรมาให้ว่าบ่ไปเบิ่งระเบียบมาเบิ่งนี้
อา
ฉันหัวรถมาพี่ ลูกชายเราอยู่นี่เนาะ ใช่
<laughs>
เราก็ต้องมาหา ตามวันนี้ตลอด
ขอขอบคุณเด้อแม่เด้อครับ
ค่ะจ้าจ้าจ้า
ครับสาธุ
นี่นะครับผม
โอ้ยครับ
นี่
ชื่นใจชื่นใจ
วันที่26วันที่26
ไม่ส่งแล้ว
นี่นะครับผม เอาอ้ายไปเปลี่ยนชุดก่อนก็ได้ มันหนาวครับ มันหนาว เดี๋ยวจะมาเว้าอั่น เดี๋ยวจะมาเชิญชวนวันที่26ครับผม เดี๋ยวผมถ่ายรอบๆข้างก่อน
เข้าขึ้นมา
ฮะ
อยู่ป่าบ่
มันบ่มีอั่นบ่ได้แวะเซเว่น
เออจังซี่ล่ะเท่คือฝรั่ง
กลับแล้ว 26 26 เจอกัน
เอาแม่เอาเดินแม่เดินทาง
นะครับผม คุณแม่เดินทางปลอดภัยเด้อครับเด้อ
อันนี้มาออกทางไหนเนี่ยผมมาจากไหน
นะครับ อันนี้มาแต่ไสครับนี่
แดนเซอร์บอก
แดนเซอร์มาใหม่ครับ เพิ่นมาสมัครใหม่ เดี๋ยวสิพาไปหาพ่ออยู่ครับ
ใส่เนี่ยเพราะเต้นอยู่แถวไหนเนี่ยตั้งนานเราบอกเต้นนานแล้ว
นี่นะครับ ไปเดี๋ยวผมย่างกลับมาใหม่อ้าย ครับผม นี่นะครับผมป๊าดพี่น้องอากาศ15องศาพี่น้อง แม่นบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันผมก็เว้าไปแล้ว เดี๋ยวเพิ่นสิว่าผมตั๋ว เด้อครับเด้อเด้อครับเด้อ หนาวแรงพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะ
โอ้ยต้องทายเขามาพับผ่าซอยได้
ป๊าด
แอดมาพับผ่าซอย หนาว
พี่น้อง 14 องศานะครับผม 14 องศาอยู่กันยังไงนะครับโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ยหนาวแรงพี่น้องเอ้ย 14 องศานะครับพี่น้องเบิ่งทุกคน ป๊าดยังมาใส่เสื้อแขนยาวสวยนะครับ นี่ ดักถ่านี่ครับพระเอก14 องศาคือบ่ใส่ขายาวครับ
เพราะเพิ่งถอดกางเกงไอ้ชุดล่ำไหม
หนาวบ่ครับมื้อนี้
หนาวมาก
นี่นะครับผมมื้อแลงนี่ไปพ้อกันอยู่ไสครับ
หนาวมาก แอดมินทดสอบมือ
ป๊าดจนว่าแข็งเบิดแล้ว
หมายถึง
มือครับมือโอ้ก็มันคือสิอยู่สูงแท้ครับอันนั้น
โอ้โอเค หายใจหมดเลย
โอ้นี่ล่ะครับอันอย่าหมกมุ่นหลายเด้อครับเด้อออกมาก็พอได้ออกก็ออกเด้อครับเด้อพระเอกเด้อ มาฝากงานมื้อแลงนะครับผมงานกล้วยไม้ป่าช้างกะอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ1 2 3ไป
สวัสดีครับพี่น้องนะครับแฟนเพลงแฟนหมอลำลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตรนะครับครับผมพี่น้องมื้อแลงนี้นะครับพบกันนะครับที่งานกล้วยไม้ป่าช้างกะนะครับที่อำเภอมันจาจังหวัดขอนแก่นนะครับผมเชิญชวนพี่น้องไปอยู่ไกลอยู่ไกลไปมวนน้ำกันเช่นเคยนะครับกับเต้ยสไตล์ลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตรแล้วพบกันครับที่มันจาขอนแก่นคร
ครัับขอบคุณครับนี่โอ้ย14
บ
องศาสะออนครับ พี่น้อง กดหยุดก็บ่ได้เพราะว่านิ้วแข็งแล้วนิ้วล็อกนะครับ อันนี้เฮ็ดหยังอยู่น้อครับเนี่ย เพิ่นคือเช็ดดีแท้ครับทางในรกว่าซั่นทางนอกเช็ดดีดีครับผม เดี๋ยวเราดักถ่ายอยู่นี่แหละครับผม นี่นะครับส่วนอันนี้ก็สิเป็นพี่ๆศิลปินนะครับผมวันนี้นะครับ เพิ่นเมี้ยนเพิ่นเก็บดีดีพี่น้อง นี่นะครับผู้อื่นก็มีเต็นท์มีหยังเด้อครับผู้ใดสงสารนางเอกอ้อนก็สามารถบริจาคเต็นท์ได้เด้อครับเด้อแล้วก็หนาวนอนตากหมอกจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องหนาวปานใด หนาวปานใดก็ได้อดเอานะครับเพราะว่า เราบ่มีเต็นท์นำหมู่นะครับตอนแรกไปอยู่นำหมู่ล่ะครับเรามีความรักหมู่เลยเนรเทศนะครับพี่น้อง
มันก็เป็นตามีติ
เรามีความรักหมู่เลยเนรเทศออกจากเต็นท์นะครับพี่น้องโอ้แต่ละโตนเลาหลายครับพี่น้องเบิ่งเลาเปียกเบิดพี่น้อง อย่าไห้บ่ได้เป็นตาเหลือโตนปานนั้นครับอย่าไห้อย่าไห้ นี่เบิ่ง เต็นท์บางเต็นท์ก็มี2เตียง3เตียงนะครับเพิ่นก็อยู่กันแบบครอบครัวนะครับพี่น้องโอ้ยก็สะออนครอบครัวเพิ่น เบิ่งพระเอกแม่มอดเลาก็อยู่ผู้เดียวมาแต่ใดครับพี่น้องเป็นตาเหลือโตนหอบเทิงสาดเทิงเต็นท์หอบซุสิ่งซุอย่าง
บ่ได้อยู่ผู้เดียวเปนี่แล้วอันบ่ได้กางนอนเองนะครับเนี่ย
เลากางให้ลูกค้าติ
แม่นกาง
<laughs> เลากางให้ลูกค้านะครับ วาสนาคือจั่งแม่ยายอ้อนแท้เนาะ เอาเต็นท์ไปกางให้ลูกค้าบัดเจ้าของทนตากหมอก บาด
เจอแอดมินอีกแล้ว
โอ้ก็อย่าออกกล้องปานนั้น พระเอกแซกกับพุ่นน่ะเพิ่นเก็บเรียบร้อยนะพี่น้อง
ครับผม ต้องเร็วครับต้องเฮ็ดให้ทันครับ เพราะว่าคอนไว้เพื่อกับเมื่อยคือกันนะครับเนาะเอาก็ต้องเฝ้าให้เพื่อนพักผ่อนน้ำพร้อม
เออ พุ่นน่ะเพิ่นมีอันแนวล็อก ป๊าดลังเลาอั่นลังเลานี่เป็นตาลอกเลียนแบบเด้อพี่น้อง
ตอนนี้สมัยอยุโรเบียนะครับประมาณ10
เบิ่งครับ
กว่าปีแล้ว
อีหลีติ
แต่งก็เทือครับผม
บ่คิดจะเปลี่ยนอยู่บ่
เปลี่ยนบ่ได้ครับ เพราะว่า เปลี่ยนแล้วมันแตกครับก็เลย
โอ้อันนี้เพิ่นเอิ้นลังหยังครับพี่แซค
มันเป็นถังน้ำหอมครับ
ถังน้ำหอม
ถังน้ำหอมเป็นมาจากนิคมอุตสาหกรรมบางปูครับผม
โอ้
ไม่มันจะเป็นถังอะไรต่างๆนั่นแหละแต่ว่าเราเอามาล้างทำความสะอาด
แต่มันเป็นตาดีเด้เนาะมันเป็นตาดี
ดีมากครับเวลาใช้ประโยชน์นะครับ เวลาฝนตก แล้วก็หย่องช่วงนี้
ฝนตก
อันนี้เรานั่ง
น้ำก็บ่เข้า
อันนี้เราแต่งหน้า
เออ
ครับผม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวขอถ่ายคลิปนะครับขอถ่ายคลิป
ไม่เป็นจริงๆครับผม
ขอถ่ายคลิปนะ อัน
อยู่ด้วยกันสองเท่ากระแบงกันคนละตอง
ทำท่าเปิดแล้วอันปิดไหมเนี่ยครับอันนี้
เห็นไหมครับเปิดไหมเนาะโอเค
เออเออทำเปิดฝาครับเปิดฝาโอเค
ขยับให้มันนะลูกเด้อ
เอาเด้อครับหนึ่งสองสาม ป๊าดพี่น้อง
นี่เป็นร่างศาสตร์นะครับผม
ลังบ่คือหมู่คือพวกครับ
ร่างศาสตร์ร่างรองเท้านะครับ
อันนี้ลังหยังครับนี่ลังหยังครับนี่
อันนี้ร่างศาสตร์ร่างรองเท้าร่างผาตีนนะครับผม
ป๊าดลังผู้อื่นแตกเบิดแล้วครับพี่น้อง
อันนี้
ลัง
10 กว่าปีนะครับสมัยยุทธระเบียบครับ
เขาเอิ้นลังหยังครับนี่พี่แซก
มันเป็นรังสารเคมีครับมาจาก อยู่นิคมอุตสาหกรรมบางปูครับครับจะเป็นนิคมนะครับ
โอ้ ป๊า
มันพี่สาวครับพี่สาวอยู่
บ่สามารถหาซื้อได้
แม่นครับพี่สาวอยู่ผู้ใต้สงครับคนนี้เพิ่นเอาเพิ่นเป็นคนที่ค่าถังเพิ่นเอามาฝากครับผมว่าเพิ่นเห็นน้องถังแตกดูหลาย
โอ้ โอ
เพิ่นเอามาฝากครับผมอันนี้เป็นร่างรองเท้านะครับนี่อันนี้เป็นร่างชุดครับผม
้ ยามหน้าหนาวยามหน้าฝนนี่ยามหน้าฝน
หน้าฝนนี่ อันนี้คือมันมองนั่งแต่งตัวแบบนี้นะครับเด้อ
เออ
น้ำท่วมประมาณนี้
เออ
อันนี้ก็แต่งหน้าเขาก็สามารถแต่งหน้าได้
เออจากประสบการณ์ตรง
นี่นะครับ เนี่ยครับผมอันนี้อยู่สองเท่าครับอันนี้เท่าแทรกเท่ายอดก็แบ่งกันคนละล่างครับนางหยองมันนี่
นี่นะ โอ
ฝนตกก็สามารถคือแบบเขากับสามารถ
้
เขาเอิ้นว่าเอียงล่ะเวลาพอบอกขึ้นเขาก็ขึ้นได้ทันทีจังสินะครับโอเคแล้วครับเนาะ
เอ อๆโอ้นี่โอเค
ผมเก็บของก่อนนะครับเด้อครับผมเพราะว่าพ่อคอนวอยเพิ่นก็สิได้พักผ่อนให้กันเฝ้าเฮ็ดเฝ้าให้เพิ่นเงียนครับผม
โอเคครับขอบคุณหลายๆครับ ครับขอบคุณครับ
ดีครับ พอแจ้งค่าตะเวนขึ้น
เอ้ยหนาวเด้หนาวๆๆ อืม นี่นะครับผมหาผ้า เบิ่งทางนี้เบิ่งทางนี้เบิ่งทางนี้ครับเบิ่งทางนี้เบิ่งทางนี้ เบิ่งทางนี้ครับเบิ่งทางนี้เบิ่งทางนี้ <coughs> ป๊าดอันนี้เฮ็ดหยังกันครับนี่เฮ็ดหยังกันนี่
ของค่ะ
โอ้คือบ่มีลังมีหยังนำหมู่นี่คือได้ใส่ถุงนี่
อันนี้ซุ้มอันผ้าใบเอาไว้
มันสิบ่ขาดบ่
ค่ะแต่กันใช้ถูก
นี่นะครับผมโอ้น้องๆนะครับหนาวบ่ครับนางเอกนี่
ดาวจ้า
มื้อนี้ไปเดิน มื้อนี้เดินสายไปทัวร์คอนเสิร์ตไสครับนี่นางเอกบาสนี่
อันเมื่อนี้ไปมาจ้าจ้างานกล้วยไม้
โอ้รับเชิญแม่นบ่ครับมื้อนี้
จ้ามีรับเชิญ
โอ้นี่นะครับผมพี่น้องนางเอกตัวสดๆนะครับพี่น้อง
ตัวเป็นๆเสียงเป็นๆ
เออ
ขอเลขได้
เออหาเลขงวดสิมานี่ออกหยังครับนี่
คาดว่าน่าจะออก 74เนี่ยละจ้า
74 เป็นหยังคือ74ครับ
แม่ มันเป็นเส้นชนิดหนึ่งที่บอกว่าได้
เอาไว้ลวกกินจั่งซี้บ่เส้นนั่นน่ะ โอเคครับเดี๋ยวให้น้องเก็บของ เอ้ยพี่น้อง อย่าลืมนะครับเด้อฝากติดตามคำผุนร่วมมิตรนะครับผมทุกช่องทางนะครับผม นี่พี่น้องเบิ่ง โอ้ยนี่นะครับ กินยังครับนี่
ทอดแป้งใส่ไข่
ทอดแป้งใส่ไข่นะครับโอ้ นะครับ ฝากไว้นำเด้อครับเด้อฝากติดตามคำผุนร่วมมิตรทุกช่องทางแล้วก็ สังเกตเบิ่งนะครับคำผุนร่วมมิตรนี่สิเด็กน้อยหรือว่าศิลปินลูกหมอลำต่างๆนะครับสิบ่ มีการถิ้มขยะไว้เป็นภาระของคนอื่นนะครับผมในบริเวณที่เจ้าของรับผิดชอบนะครับผม เนี่ยครับผม นี่นะครับผม ก็สิมีถุงขยะกระจายอยู่ตามจุดนะครับ เพิ่นก็สิบ่ถิ้มขยะไว้นะครับเพิ่นก็สิเก็บใส่ถุงให้เรียบร้อยนะครับผม ก็สิสะอาดเรียบร้อยนะครับเอาครับผมพี่น้องฝากไว้ด้วยนะครับเด้อฝากติดตามคำผุนร่วมมิตรให้ ทุกคลิป ทุกการติดตามนะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสนใจต่อจ้างงานก็โทรได้นะครับ0849604841ติดต่อพ่อวิทูลเลยนะครับเด้อ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวสิพามาเบิ่งใหม่อีกรอบหนึ่งเด้อครับเด้อฝากติดตามนะครับสวัสดีครับ